คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนี่โคตรทึ่งกันเลยนะครับ หลังออมสิน ศศิภาพรเซ็นสัญญากับลีกตุรกี แม้ว่าจะเป็นลีกรองของตุรกีก็ช่าง ทำให้ชาวเวียดนามส่วนใหญ่นี่โคตรทึ่งเลยนะครับ ว่าเวียดนามน่ะยังไม่ดีพอเท่ากับประเทศไทยถึงตอนนี้เลย เอาเลยนะครับทุกท่าน แม้ว่าจะเป็นคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆของเวียดนามนะครับสำหรับในวันนี้ หลังจากมีข่าวดีสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทย แล้วก็คอมเมนต์ชาวเวียดนามอาจจะอึ้งโคตรๆเลยนะครับ หลังจากออมสิน ศศิภาพร จันทวิสุทธิ์มีการเปิดตัวกับทีมใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทีมระดับยุโรปกันเลยทีเดียว อย่างสโมสรเดลลี่ทีมลีกจากตุรกีนะครับ แม้ว่าทีมเดลลี่จะเป็นลีกรองของลีกตุรกีลีกหนึ่งก็ช่างนะครับ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเล่นลีกยุโรป ซึ่งเป็นก้าวสำคัญกันเลยทีเดียวสำหรับนักอาชีพสำหรับนักวอลเลย์บอลนะครับ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของออมสิน ศศิภาพรนะครับ ที่ไปเล่นลีกนอกของเอเชีย หลังจากเคยเล่นลีกสโมสรของเวียดนามมาก่อนครับ หลังจากออมสิน ศศิภาพรโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนี่เอง และสามารถช่วยทีมชาติไทยนั้นจบอันดับที่ 13 ของวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ด้วยครับ ส่วนเวียดนามนั้นจบอันดับที่ 31 ของการแข่งขันในครั้งนี้ พอชาวเวียดนามรู้ข่าวอย่างนี้นะครับทำให้ชาวเวียดนามเนี่ยโคตรทึ่งกันเลย เพราะว่าลีกยุโรปอย่างตุรกีนั้นเป็นลีกระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วออมสิน ศศิภาพรก็ยังไปเล่นลีกตุรกี แม้ว่าจะเป็นลีกรองก็ตาม แต่ก็มีคุณภาพสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลีกยักษ์ใหญ่ของยุโรปกันเลยทีเดียว เอาแล้วนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเล็กๆน้อยๆกันเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านนี้รู้สึกยินดีกับออมสินนะครับ คอมเมนต์คนแรกเลยครับ ผมนะขอแสดงความยินดีกับออมสินด้วยนะ ที่คุณนั้นทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก และในที่สุดผลลัพธ์นั้นก็ตอบแทน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้ก็รู้สึกยินดีกับไทยเหมือนกัน นักกีฬาของไทยนี่ไปเล่นลีกระดับโลกบ่อยจังเลยนะ แม้ว่าจะเป็นตัวสำรองตัวจริงก็ตาม เพราะว่าเขานะไปเล่นลีกระดับโลกได้ ซึ่งแตกต่างจากนักกีฬาเวียดนามเลยนะ ที่ไปแค่ระดับเอเชียนั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ คนนี้ว่ารู้สึกยินดีกันเลยทีเดียว ออมสินคนนี้เคยไปเล่นลีกเวียดนามก่อนใช่ไหม ครั้งนี้ไปลีกตุรกี ซึ่งผมนะประทับใจเหลือเกิน เพราะว่าลีกเวียดนามนั้นสามารถทำให้ออมสินนะขัดเกลาฝีมือได้ และสามารถไปลีกตุรกีได้ในที่สุด คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เอ้า ผมคิดว่าออมสิน ศศิภาพรน่ะน่าจะเจอกับเมกาวตีนะ เพราะว่าเล่นอยู่ในลีกเดียวกัน คอมเมนต์คนต่อไปครับ โอ้ สุดยอดมากเลยนะ ออมสิน เธอน่ะเป็นความประทับใจของลีกเวียดนาม คอมเมนต์นี้พูดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ประเทศไทยมีการลงทุนเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลเป็นจำนวนมาก และนักกีฬาของพวกเขานะมีการได้โอกาสไปเล่นลีกต่างชาติมาตั้งแต่อายุน้อยๆ แล้วนักกีฬาของพวกเขานะมีความกล้าหาญมากเลยนะตั้งแต่อายุน้อยๆ ซึ่งแตกต่างจากนักกีฬาเรา ดังนั้นนักกีฬาของเราเราต้องมีความกล้าหาญอย่างไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ สโมสรทีมนี้เป็นทีมที่ดีมากเลยนะ ขึ้นสู่ระดับดิวิชั่น 2 มาสู่ดิวิชั่น 1 ทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่ดีมากของออมสินเนี่ยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมนี้อยู่ลีกรองของลีกตุรกีใช่ไหม แล้วคลาสของทีมนี้อยู่ทีมระดับคลาสอะไรกันแน่ แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนด้วยว่า ทีมนี้น่าอยู่คลาส A ของลีกตุรกีกันเลยทีเดียว คอมเมนต์คนต่อมาครับ รางวัลแต่งหน้า รางวัลแห่งความเก่ง แล้วก็รางวัลแห่งความพยายาม สมควรแล้วล่ะที่ได้ไปลีกตุรกีในฤดูกาลนี้ ซึ่งผมน่ะประทับใจในตัวคุณ คอมเมนต์คนต่อมาครับ นักกีฬาอินโดอย่างเมกาวตี เธอนะก็ย้ายไปแผ่นดินใหญ่ในลีกนี้นะ ในฤดูกาลนี้น่าจะมันกันเลยเดียว คอมเมนต์คนต่อมาครับ เมกาวตีนะเธอน่าจะอยู่ลีกนี้นะ ซึ่งเป็นการดวลที่มันกันเลยทีเดียว ซึ่งออมสินกับเมกาวตีนะเธอน่าจะร่วมเล่นในลีกนี้ แล้วนักกีฬาเวียดนามจะไปเล่นลีกใหญ่อย่างลีกตุรกีเนี่ยเมื่อไหร่กัน คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ เธอคนนี้ใส่เสื้อเบอร์ 11 ใช่ไหม ช่างเป็นเบอร์ที่ร้อนแรงเหลือเกิน ผมนะขอเป็นกำลังใจให้ออมสินนะ แล้วผมเชื่อว่าเธอน่ะน่าจะทำผลงานได้ดีเช่นกันนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การแต่งหน้าก็เก่ง แถมฟอร์มยังร้อนแรงอีก ผมนะชอบคุณเหลือเกิน แถมฟอร์มในการเล่นในปีนี้นะ ผมนะประทับใจในตัวคุณ แม้ว่าเวียดนามน่ะจะเอาชนะประเทศไทยก็ตาม คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ ทักทายนะออมสิน ศศิภาพร เธอน่ะโชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินนะในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ซึ่งต่างจากวอลเลย์บอลเวียดนามนะที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมขอพูดแล้วกันว่าถ้าเกิดออมสิน ศศิภาพรนะ เธอไปเล่นตำแหน่งที่ B1 แล้วมีโค้ชที่ดีนะ เธอน่าจะเป็นคนที่สุดยอดยิ่งกว่านี้อีก คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้มาเปรียบเทียบกับเรื่องฟุตบอลเสียแล้ว เรียกได้ว่ามันเหมือนกับฟุตบอลเลยนะ ที่สามารถย้ายไปลีกระดับยุโรปได้ ซึ่งเป็นความประทับใจสำหรับวอลเลย์บอลของอาเซียนเหลือเกิน คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ คนนี้รู้สึกยินดีมากเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะออมสิน คุณนะเคยเล่นลีกเวียดนามมาก่อน ผมนะขอเป็นกำลังใจให้คุณ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เธอน่ะมีความกล้าหาญมากนะ แม้ว่าจะอายุน้อยก็ตาม แต่เธอน่ะยังมีการฝ่าฟันอุปสรรคมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันได้สำเร็จ ออมสิน ศศิภาพรน่ะเธอเป็นคนยอดเยี่ยมเหลือเกิน แล้วเธอนั้นยังเล่นลีกเวียดนามอีก ซึ่งเป็นความประทับใจสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนามจริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ นักกีฬาคนนี้ที่ชื่อออมสิน ศศิภาพรนะ เธอน่ะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งสามารถทำลายกำแพงของตัวเองได้ ซึ่งเป็นความประทับใจเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ในที่สุดออมสินคนนี้นะในที่สุดเธอได้ก็ขัดถ้วยให้ดูใหม่ได้สำเร็จเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ คุณนะได้สมหวังนะที่จะไปเล่นลีกระดับยุโรปออมสิน ศศิภาพร คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันฝันมาหลายวันแล้วที่เวียดนามจะไปลงเล่นลีกระดับยุโรป แต่ปรากฏว่าไทยนะได้ไปลงเล่นซะงั้น ไม่รู้ว่าเวียดนามจะไปลงเล่นลีกระดับยุโรปตอนไหน มันคงยังไม่ถึงเวลาเท่านั้น คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้รู้สึกเซ็งมากเลยนะครับ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ระดับวอลเลย์บอลไทยนะยังสามารถไปลงเล่นระดับยุโรป แล้วทำไมเวียดนามไม่สามารถไปเล่นลีกระดับพวกนั้นได้ล่ะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาเลยครับ จริงๆ แล้วผมคิดว่าวอลเลย์บอลลีกระดับภูมิภาคของอาเซียนนะมันเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าทีมไทยนะมีรูปร่างที่แข็งแกร่ง มีจิตใจที่ค่อนข้างเข้มแข็งกว่าประเทศอื่น ซึ่งแตกต่างจากวอลเลย์บอลของอาเซียนเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทันที่ทันทุยของเวียดนามน่ะเคยไปเล่นลีกนี้ใช่ไหม เคยไปเล่นลีกเร็วๆนี้ใช่ไหม แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่าลีกทันทุยน่ะเคยไปเล่นระดับสูงกว่านี้ แต่ผลงานแย่น่ะเพราะได้รับอาการบาดเจ็บเท่านั้น คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้รู้สึกประหลาดใจเลยเดียว ว้าว เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะ ที่ออมสินคนนี้น่ะสามารถไปเล่นลีกระดับยุโรปได้ ซึ่งไปเล่นลีกตุรกีด้วย คนนี้ก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับ ได้กล่าวว่าลีกตุรกีน่ะมันเป็นลีกชั้นนำระดับโลกเลยนะ ซึ่งเป็นลีกระดับหนึ่งของโลกกันเลยเดียว ซึ่งมีความโอเคมากเช่นกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมขอแสดงความยินดีกับออมสินด้วยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ แล้วออมสินน่ะก็ต้องเจอกับเมกาวตีใช่ไหม แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนด้วยว่า เหมือนว่าเมกาวตีน่ะไม่รู้ว่าจะได้เจอกับออมสินหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ พอเห็นรายงานข่าวอย่างนี้นะ ผมนะรู้สึกโอเคเลยว่าลีกระดับอาเซียนนะสามารถไปลีกตุรกีได้ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย จบไปนะครับเพื่อนๆกับคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากชาวเวียดนามโคตรทึ่งกันเลยนะครับ หลังจากที่ออมสิน ศศิภาพร จันทวิสุทธิ์สามารถไปลุยเล่นลีกระดับยุโรปได้นะครับ หลังจากไปเล่นลีกของตุรกีลีกรองอย่างเดเดลี่นะครับ ซึ่งเป็นทีมระดับยุโรปกันเลยเดียวนะครับ ซึ่งออมสิน ศศิภาพรถ้าเกิดได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ น่าจะมีฟอร์มที่ค่อนข้างดีกันเลยเดียว ซึ่งอาจจะช่วยทีมชาติไทยได้ในอนาคตนะครับ แล้วขนาดในตอนนี้ในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกก็ยังสามารถช่วยประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยกันเลยเดียว ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน